Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire for you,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  for you.
สวัสดีครับ โอเค กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ตอนที่ผมอ่านตอนนี้มัน เอ่อ ตีสอง <laughs> เอ่อ คือคลิปนี้ให้เดาว่าผมมาทำอะไรครับ อย่างนี้ นี่ มาเปิดกุญแจทองกันนะครับ มาเปิดตอนดึกๆ มาอาจจะได้ดีๆก็ได้ เพราะว่าแม่งแอบเปิดไงแบบ ดีก็ได้ดีก็ดีไป ถ้าเปิดเยอะแล้วเจ๊งนี่แบบอายเด็ก <laughs> โอเค มา มารับของกันก่อนดีกว่า เอ่อ โอเค มาดูว่ามีอะไรมั่ง โอเค โอเคนะครับ เราจะมาเปิดกันทั้งหมด สามสิบ ดอก อ่า สามสิบ ดอก มันดึกขนาดนี้ตีสองครึ่งตอนผมอัดคลิปมันต้องได้ดีๆบ้างแหละ เชื่อผมดี <laughs> โอเค มา คลิปสั้นๆนะ รีบไปเปิดกันเลยดีกว่า เดี๋ยว เอ่อ มา สามสิบ ดอก เปิดกันเลยดอกแรกจะได้อะไรครับ นั่นไง <laughs> เฮียเลย ดอกแรกก็เฮียแล้วครับ มา ดอกที่สอง มา อือหือ อืม อืม โอ้เฮียยับ โอ้โหย แม่งพักก่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เฮีย นี่ขนาดแอบเปิดตอนตีสองแม่งยังเจ๊งขนาดนี้ แม่งก็เปิดกลางวันนี้แม่งไม่อายคนแย่เลยเหรอ โอเคมา เอาใหม่ เอาใหม่ เฮีย ไอ้กล่องนี่แม่งเจ๊งไอ้เฮียไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เกี่ยวเลย โอเค กล่องนี้ก่อนมา อืม ของกาก ของม่วงแต่มันกากครับ ไม่อยากได้ ชิบหายแล้ว อือหือ โอ้ย อืม โอ้โหย อืม โอ้ยเอาเอาว่าเอาว่า เฮ้ยทำไมจิ๊กซอว์มาเยอะงี้เนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วทำไงดี นี่ขนาดแอบเปิดตอนดึกๆแม่งยังขนาดนี้ อ่ามอบสมบัติแล้วกันนี่เอา ไม่ขออะไรมากครับเนี่ยไม่ขออะไรมาก ไม่ขออะไรมาก <laughs> อันนี้แล้วกันมาอ่าไม่ขออะไรมาก นี่ไม่มากเลยใช่ไหม <laughs> มา ซื้อซื้อ โอ้ย อือหือโอ้ยเฮียจะมาสร้างบ้านได้อยู่แล้วหนังสือบอสเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเยอะ
Pera con la papaya.
เออขายได้ครับ ก็ดีดีกว่าไม่ได้ครับมา เท่าไหร่วะเนี่ยเหลืออีกเท่าไหร่วะเนี่ย อืม เออ เฮ้ย ใครมาเป็นเพื่อนเนี่ย ดึกขนาดนี้แล้ว อือหือ อีกสี่อีกหกดอกนะอีกหกดอกมา มามาลุ้นกัน หกดอก หกดอก มา ไอ้เฮียกดเอฟเฟกต์ผิด เดี๋ยวเอฟเฟกต์ไหนวะ นี่แหละ หาย <laughs> โอ้ อือหือ อีกหนึ่งดอกอีกหนึ่งดอก โอ้ โอ้ยเอฟเฟกต์อยู่ไหน <laughs> ลืมเอฟเฟกต์ เอาชิบหายตอกย้ำอีกมันต้องร้องไห้ดิ เอออันนี้แหละ โอ้ยไปเราไปดูเราได้อะไรกันบ้าง ก็ อันนี้เป็นกุญแจที่ได้จากแบทนะครับก็ เหลือ เนี่ยต้องส่งให้คนอื่นเนาะเปิดเองไม่ได้ เออ มาก็ จิ๊กซอว์เขาอายครับจิ๊กซอว์ โอ้อะไรเยอะเนี่ยอืม ไม่ไม่แยกส่วน เนี่ย หมันไส้ลบเลยดีกว่า ลบแม่งหมดเลยดีกว่า อ่า ลบให้หมดลบให้หมดเขาอายเหรอ เอ๊ะดีวะ ดีวะ ดูมัน เขาอาย โอ้จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ผ้าคลุมลวงโลก ลบทิ้ง มันลวงโลกไงก็มันเป็นผ้าคลุมครับเป็นผ้าคลุมที่แบบมันไม่บินไปข้างหน้ามันลอยอย่างเดียวไม่เหมือนเป็นลอยให้แบบแอดอีกฝั่งยิง <laughs> แม่งตอนนั้นแบบโอ้โหแม่งซื้อมาตั้งแพงแบบโดนยิง เพราะไอ้ผ้าคลุมนี่แหละครับไม่ได้ทำห่าอะไรเลยแม่งโดนยิงตายเพราะแม่งลอยเฉยๆนี่นะฮะ โอเคมาไปดูมีอะไรอีกมีอะไรอีก จิ๊กซอว์อีกแล้วไหนดี ลบทิ้งเลยกัน มาลบเลยดีกว่า ลบให้หมด ลบให้หมด โอเคเราเคลียร์ขยะหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูว่าเราของม่วงเปิดเราได้แล้วมั่ง อ๋อ อ๋ออันนี้คือผมซื้อแพ็คอ่าของบวกสิบนะครับก็มี ผมซื้อมาสามแพ็คนะเพราะว่าต้นเดือนผมซื้อแพ็คของแท้งมาแล้วก็มีของหมอของ assassin แล้วก็ของไบโอนะครับ ก็ผมจะมายัดโล่ของผมเนาะ ก็ใกล้สิบหกครึ่งแล้วก็อ่ะเอาหน่อยนะ สิบเจ็ด ละกันก็จะ คิดว่า น่าจะถึง มั้ง <laughs> เออได้อะไรอีกโอ้ยได้ของม่วงสองชิ้น เจอของฟ้าขยะทั้งนั้น โอเคครับก็คลิปนี้ก็ ไปแค่นี้แล้วกันโอ้บุษบาพาเจ๊ง แม่งเจ๊งทุกเดือนเลยโอ้น่าเสียใจ ไปแล้วครับสวัสดีครับ